The Defiler สู้ยังไง มาดูกัน สวัสดีผม Kaelala แนะนำตัวแค่นี้พอเข้าเรื่อง วันนี้เรามาอยู่กันในโหมด Daily Assault ประจำวันที่ 5 เดือน 9 กับบอสใหม่ที่ทางตัวเกมเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน2.2 คือ Defiler J Ethereal ที่ <coughs> ไม่พูดดีกว่า โดยวันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีสู้และการเก็บแต้ม mechanic จากเจ๊แบบง่ายๆกัน โดยบอสตัวนี้ถ้าเรา parry ตอนเจ๊ตีโฉบลงมาจากกลางอากาศ หรือทำให้เจ๊ร่วงลงมาได้ จะได้ buff crit damage สูงสุดที่ 48% และเจ๊แกโดน damage Anomaly ลดลงตั้ง 25%ไม่เหมาะกับการเอาทีม Anomaly มางัดเจ๊แกอย่างยิ่ง วิธีเก็บแต้ม mechanic ถ้าเราทำให้บางส่วนแตกได้จะได้แต้ม 2,500 แต้ม ในส่วนนี้จะอธิบายตอนต่อสู้นะครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการทำให้เจ๊แกร่วงลงมาจากกลางอากาศ เราจะได้ 1,500 แต้ม พูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพ เราไปลุยกัน โดยช่วงแรกไม่มีอะไรมาก ตีตีหลบหลบ parry ไปตามปกติก่อน พอถึงเวลาราวๆ2นาที 13 วินาที ถ้าเจ๊แกยังไม่ stun ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำเจ๊แก stun ก่อนเวลา เวลาก็จะขยับไปสักหน่อยนะ แล้วพอเจ๊แกลุกขึ้นมาก็จะเข้าสู่ phase แรกทันที ตรงนี้ให้เพื่อนๆตั้งสติและใจเย็นๆเข้าไว้ เจ๊แกจะเข้าสู่การเก็บแต้ม mechanic ใน phase แรก โดยจะมีตัวหนังสือขึ้นกลางจอให้เราตั้งรับ และเจ๊จะรวมพลังไว้ที่ดาบให้เราหลบก่อนหนึ่งที จากนั้นพอเจ๊บินขึ้นฟ้าทันที แล้วฟาดเทสกะเทนโชมา 2 ชุดใส่เรา โดยชุดแรกจะปล่อยมา 2 ครั้ง กด parry ครั้งเดียวก็จะสะท้อนคลื่นดาบไปหาเจ๊แกทั้ง 2 ครั้ง พอรอบที่ 2 จะปล่อยมาแบบแกน cross กด parry ครั้งที่ 2 ก็จะสะท้อนคลื่นดาบไปอีกครั้ง แล้วเราก็จะได้แต้ม mechanic ชุดแรกมา 1,500 แต้ม เพราะเจ๊แกร่วงลงมาแล้วยังไงล่ะ จากนั้นก็เข้าไปตีต่อตามปกติ เจ๊แกก็จะ stun ในช่วงนี้แหละ พอเจ๊แกหาย stun ก็จะเข้าสู่ phase 2เจ๊จะเปิดเกราะแดงหรือเกราะเมสมาขึ้นมา เจ๊จะบินไปกลางจอ แล้วมุมกล้องเราจะซูมออกมาให้เห็นว่าเจ๊กำลังเรียกคลื่นสึนามิใส่เรา แต่เจ๊แกจะยิงดาบเล็กใส่เราก่อนต่อเนื่อง2ที และดาบใหญ่1ทีก็หลบๆไปก่อน แต่ผมโดน จะมีตัวหนังสือขึ้นกลางจอให้เราทำการตีดาบใหญ่ที่เจ๊แกโยนลงมาให้แตกเพื่อสร้างเกราะป้องกันคลื่นสึนามิ และเราจะได้แต้ม mechanic มา 2,500 แต้มอีกด้วย คำเตือน อย่าตีดาบจากข้างหน้าเพราะเดี๋ยวจะวิ่งไปหลบกลางกำแพงไม่ทัน ปอลอ นี่คือเหตุผลที่ถ้าใส่ตัว Anomaly มาเพื่อนๆจะตีไอ้ดาบนี่ไม่แตกสร้างกำแพงไม่ทัน แล้วก็จะ confirm ตัวในทีมเราแตกทันที 1 ตัวที่เอามายืนตอนนั้น พอป้องกันสึนามิได้เจ๊แกก็จะบินมาลำดาบใส่ ตรงนี้ให้เพื่อนๆตั้งสติแล้วเตรียม parry ให้ได้มากที่สุดเพื่อทำให้เกราะแดงแตกให้ไวที่สุดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ จนประมาณวินาทีที่ 52 หรือ 1 นาทีสุดท้าย เจ๊แกจะเข้าสู่ phase สุดท้าย แล้วเจ๊จะบินขึ้นไปพร้อมกับไล่เวทสัมภเวสีคืนชีพจากบนฟ้า จะมีตัวหนังสือขึ้นกลางจอ แล้วเรียกทหารผีเอาโล่มางัดหน้าเรา จังหวะนี้ให้เพื่อนๆค่อยๆ parry ไปทีละชุดแบบชิวๆ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ถ้ากันได้หมดจะได้แต้ม mechanic อีก 1,000 แต้ม แล้วเจ๊จะร่วงลงมาก็ทำ damage ได้ตามอัธยาศัยจนเวลาหมด Victory เพื่อนๆก็จะได้แต้มครบ 5,000 แต้มแบบง่ายๆ ดูคลิปฉบับเต็มได้ในบ้านแดงนะเพื่อนๆ ในนั้นมีหลายทีมให้ดูเลย
Be my gas, I will let you gas. 3, 2, 1, let's play a little game.